มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน 4 จังหวัดฝนตกหนัก น้ำท่วมจมบาดาล สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ตอนล่างยังคงวิกฤตนะคะ โดยเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่จังหวัดนราธิวาส ฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้แม่น้ำสายหลัก3สายประกอบไปด้วยแม่น้ำสายบุรี แม่น้ำสุไหงโกลก แล้วก็แม่น้ำบางนารา ปริมาณน้ำนะคะล้นตลิ่งและสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนและก็พื้นที่ทางการเกษตร น้ำท่วม 9 อำเภอประกอบไปด้วยอำเภอบาเจาะ อำเภอยี่งอ อำเภอสุไหงปาดี อำเภอเจาะไอร้อง อำเภอระแงะ อำเภอจะแนะ อำเภอแว้ง อำเภอสุขีริน และอำเภอสุไหงโกลกค่ะ ส่วนอำเภอที่อยู่ในสภาวะวิกฤตนะคะ มี 3 อำเภอก็คืออำเภอสุขีริน อำเภอแว้ง แล้วก็สุไหงโกลกค่ะ เนื่องจากมวลน้ำป่าที่สะสมอยู่บนเทือกเขาสันกาลาคีรีในพื้นที่อำเภอสุขีรินนะคะ ไหลลงมาสมทบลงสู่แม่น้ำสุไหงโกลกค่ะ ทะลักเข้าพื้นที่แล้วก็ระบายลงสู่ทะเลที่อำเภอตากใบนะคะ ด้านพันโททวี เบญจาธิกุล ผบชก.นราธิวาส 30 สั่งการให้ร้อยโทพงศกร เทพสอน รองผบ.ร้อยร15112 นำกำลังนั่งเรือท้องแบนตะเวนช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนหัวสะพาน และท่ากอไผ่อำเภอสุไหงโกลกค่ะ และอพยพชาวบ้านกว่า 49 ครัวเรือนรวม 170 คนไปอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราว โรงเรียนเทศบาล 4 บ้านสายทอง มีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสุไหงโกลกจะเตรียมเอาไว้รองรับค่ะ ที่จังหวัดยะลานะคะ น้ำท่วมในพื้นที่ 8 อำเภอประกอบไปด้วยอำเภอเบตง อำเภอทานโต อำเภอบันนังสตา อำเภอกรงปีนัง แล้วก็อำเภอยะหา อำเภอกาบัง อำเภอเมืองยะลา และอำเภอรามันนะคะ ฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะ ระดับน้ำเขื่อนบางลางนะคะ ล้นสปิลเวย์ค่ะ ต้องระบายน้ำออกชั่วโมงละ 2 ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้พื้นที่ท้ายเขื่อนในอำเภอบันนังสตา อำเภอกรงปีนัง แล้วก็อำเภอเมืองยะลานะคะ น้ำล้นตลิ่ง ท่วมที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำปัตตานี ระดับน้ำสูงถึงเอวนะคะ บางพื้นที่เกิดดินสไลด์ปิดถนนด้วยค่ะ ขณะที่นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีทินกรรังมาศผบก.ภูธรจังหวัดยะลานะคะ สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะศูนย์บรรเทาสาธารณภัย และฝ่ายปกครองในพื้นที่ทั้ง8อำเภอนะคะ เร่งสำรวจพื้นที่ความเสียหายของประชาชน เพื่อเตรียมประกาศพื้นที่ภัยพิบัติ แล้วก็กำชับให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเต็มที่ค่ะ ที่จังหวัดปัตตานีนะคะ เขื่อนบางลางเปิดประตูระบายน้ำที่ล้นสปริงเวย์นะคะ เพื่อรักษาตัวเขื่อน ทำให้พื้นที่ริมน้ำแล้วก็ลุ่มต่ำน้ำนะคะ ท่วมสูง ที่อำเภอยะรัง อำเภอหนองจิก แล้วก็อำเภอเมืองค่ะ ส่วนที่บ้านยืโมะและบ้านจางา ตำบลปะกาฮารัง อำเภอเมืองนะคะ น้ำท่วมสูงถึงหน้าอกแล้วค่ะ ชาวบ้านเดือดร้อน 300 ครัวเรือนนะคะ บางครอบครัวต้องอพยพไปอาศัยบ้านญาติค่ะ ถนนทางเข้าหมู่บ้านน้ำท่วมสูงแล้วก็รถไม่สามารถใช้สัญจรไปมาได้นะคะ ชาวบ้านต้องใช้เรือเป็นพาหนะค่ะ ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ลุ่มต่ำเขตเทศบาลสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะคะ เร่งอพยพขนย้ายข้าวของไปที่ศูนย์อพยพชั่วคราว หลังเกิดน้ำป่าไหลหลากกระแสน้ำแรงนะคะ ระดับน้ำสูงมิดหัว ถนนสายหลักรถไม่สามารถสัญจรได้ ชาวบ้านต้องเฝ้าระวังกระแสน้ำป่าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนที่อำเภอนาทวียังมีน้ำท่วมขังเป็นบางจุดนะคะ นายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนสถานการณ์อากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนแล้วก็คลื่นลมแรง บริเวณอ่าวไทยฉบับที่ 1 ว่า ในช่วงวันที่ 8 ถึง 12 มกราคม 64 ภาคเหนือและภาคอีสานอากาศจะลดลง 5-7 องศาเซลเซียสนะคะ กับมีลมแรงค่ะ ส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนมากที่จังหวัดพัทลุง นครศรีธรรมราช สงขลา และปัตตานีค่ะ รวมไปถึงยะลา นราธิวาส ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และก็สตูลนะคะ ทำให้คลื่นลมอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหมกล่าวว่ากำชับกระทรวงมหาดไทยกองทัพแล้วก็หน่วยงานอื่นๆนะคะ จัดกำลังพลและอุปกรณ์ลงไปช่วยเหลือให้ทันท่วงที พื้นที่ใดที่สถานการณ์คลี่คลายต้องเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อเตรียมการฟื้นฟูทั้งกายภาพจิตใจ และความเดือดร้อนของประชาชนในทุกเรื่องนะคะ ทั้งนี้ขอฝากประชาชนว่าห่วงใยเสมอไม่เคยมีวันไหนที่ไม่ห่วงเราคือคนไทยด้วยกัน ช่วยกันรวมไทยสร้างชาติต้านโควิด ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยน้ำมือของคนไทยทุกคนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ